ระบบสาธารณูปโภคเรื่องของการผลิตไฟผลิตน้ำตอนนี้ต้องยอมรับว่ามีปัญหานะครับเพราะว่าอยู่ในช่วงของเกิดความขัดแย้งนั่นเองทีนี้เนี่ยทางรัฐบาลยูเครนก็เลยเรียกร้องนานาชาติในการที่จะร่วมสนับสนุนงบประมาณนะครับจำนวนนี้ไม่น้อยเลยนะฮะ 152,000 ล้านบาทเพื่อที่จะฟื้นฟูบ้านเมืองแล้วก็ฝ่าวิกฤตพลังงานไปให้ได้ตลอดช่วงฤดูหนาวที่กำลังจะมาเยือนนี้นะครับ สำนักข่าวซินหัวรายงานโดยอ้างการให้สัมภาษณ์ของโอเรซี่เชอร์นีชอฟรัฐมนตรีการพัฒนาชุมชนและดินแดนของยูเครนครับว่ารัฐบาลยูเครนต้องการความช่วยเหลือจากประชาคมโลกเป็นวงเงิน 4,000 ล้านยูโรหรือประมาณ 152,000 ล้านบาทเพื่อนำพาประเทศก้าวข้ามวิกฤตรอบด้านตลอดช่วงฤดูหนาวนี้โดยย้ำว่ายูเครนต้องการงบประมาณจำนวนมหาศาลเลยนะฮะเพื่อใช้ซ่อมแซมบ้านเรือนสนับสนุนการดูแลสุขภาพและการจัดหาพลังงานสำหรับประชาชน นอกจากนี้ยูเครนก็ยังขาดแคลนอุปกรณ์สำรองน้ำและไฟฟ้ารวมถึงสถานีบำบัดน้ำเคลื่อนที่สถานีทำความร้อนเคลื่อนที่เครื่องกำเนิดไฟฟ้าดีเซลและเครื่องทำความร้อนไฟฟ้า ก็ทำให้ยูเครนกำลังเผชิญกับวิกฤตพลังงานในช่วงก่อนถึงฤดูหนาวแล้วก็จำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือจากนานาชาติด้วยนะครับ โดยก่อนหน้านี้รัฐบาลยูเครนได้ออกมาเตือนผู้ลี้ภัยชาวยูเครนว่า ก็ไม่ควรจะกลับบ้านจนกว่าจะถึงช่วงของฤดูใบไม้ผลิในปีหน้าเพื่อที่จะช่วยบรรเทาแรงกดดันต่อระบบพลังงานในประเทศนะฮะเนื่องจากเครือข่ายพลังงานของยูเครนตอนนี้ไม่สามารถรับมือกับสถานการณ์ในขณะนี้ได้นั่นเองนะครับ
พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาดูบ้านเรากันบ้างนะคะ เรื่องของทิศทางราคาทองราคาน้ำมันจะวางแผนการลงทุนกันอย่างไร
ครับ
หรือว่าแค่จะวางแผนการเติมน้ำมันเนี่ยแหละ มาเติมกันวันนี้ราคาน้ำมันลดลงมาสำหรับกลุ่มเบนซินนะคะ
ครับ
เรื่องของการตรึงราคาค่าไฟ